ฮัลโหล สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับช่อง PYB Finland Channel หรืออยู่กับช่องพยาบาลฟินแลนด์คนเก่าคนเดิมนะครับผมมือนี้กะ5 โมงแลง6 โมงแลงแล้วนะครับผมน้องนาริตะออกมาเอาแดด คุณพ่อพามาตีแบดนะครับผมกับลุงลุงป้าป้านะครับผมอยู่ที่นี่นะครับที่สำนักงานนะครับผมมือนี้จะพาน้องนาริตะมาตีแบดคุณพ่อจะพาตีแบดออกกำลังกายตุ้งชี่ตุ้งชี่พร้อมหรือยังคะ หนูน้อยพร้อมหรือยังลูก คุณพ่อจะพาตีแบดวันนี้ แดดกำลังอ่อนพี่น้องแดดกำลังอ่อนอากาศกำลังเย็นก็เลยพาลูกออกมารับแดดซะบ้างอยู่แต่ในห้องแอร์มันจะเป็นคนห้องแอร์เนี่ยมันจะเป็นคนห้องแอร์เนี่ยฮะ เอ้ยจ้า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 หนูพร้อมแล้วหนูจะไปตีแบดเอวหนูก็พร้อมนะเอวหนูก็พร้อมนะติงลิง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 ตกสั่งห่างสั้นติงลิงติงลิงติงอะลิงติงลิงติงลิงตกสั่งห่างสั้นติงลิงอะติงลิงติงลิงติงลิงติงแช่ นะ <laughs> เดี๋ยวคุณพ่อจะพาน้องตีแบดมือนี่พี่น้องนะครับผมมาดูกันว่าอุ้มลูกไปน้ำตีแบดไปน้ำจะเป็นอย่างไรคุณพ่อลูกอ่อน20 ปีอุ้ยแต่ว่าเดือนนี้ก็ครบ20แล้วนะวันที่12นี้ก็อุ้ย21แล้วเนาะ <laughs> วันที่12นี้ก็ครบ21 ปีเต็ม นะจ๊ะ21 ปีเต็มใช่ไหมลูก คุณพ่อหนูอายุ21 ปีเต็มไหมใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะจุง1 2ปิ้ง1 2ตึง1 2ตึง เข้าสิมาตีแบดครับพี่ๆเดี๋ยวรอพี่ๆเฮ็ดสนามซะก่อนสนามอย่างที่ดัดแปลงครับแท้ อันนี้คือข้างหลังห้ามเกินใช่ไหม เออ เดี๋ยวเขาล่อรอบต่อไปล่อพี่ๆเขาตีแล้วก่อน ใครตีน้ำสันนี่
เอาก็ต้องนับเอาตัวเนาะ
นักอ่อนผู้นั้นออกกันบอ
เดี๋ยวแยก
น่าจะไหนนี่ หมายถึงว่าใคร10ใครได้แต้ม10ก่อนคนนั้นชนะบอก ปืดโอเค มาดูกันว่าเขาจะตีน้ำไผ่พี่น้อง พร้อมแล้วค่ะหนูพร้อมแล้วค่ะหนูอยากตีแบดเต็มทนละอ้ายหนูรับไม่ได้เลยรอนานขนาดนี้นะอ้ายปะ โอ้ อีพอบอกยังไงอีพอบอกไปที่อยู่เท่าเดียนเนาะ หนูก็อยากพูดไทยบ้างอะเนาะโอ้ยโอ้ ให้หนูพูดไทยได้ไหมนะโอ้โหไม่โอ้
มึงก็จะตีไก่ละที่เรามันไก่โคตร
เขาอยากมึงพี่ตีแบด อะแบบแบบแบบ อะแบบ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  อ่ะหนูอยากตีแบดแล้วนะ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 โอ้ บอลเลี่ยง บอลลากใส่มือเอ้ย ขายยังเหลือเกิน
ชนะ
ใครชนะ น้องเคส เดี๋ยวเราจะเอาให้น้องมาอยู่กับน้องเคสก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ อุบัติเหตุ โอเค ให้หันหน้านี่ก็ให้ โอเคหนูไปเชียร์อยู่ฝั่งนู้นนะลูกนะ หนูไปเชียร์ตรงนู้นนะลูกนะ โอเคเดี๋ยวพ่อจะโชว์ฝีมือ ป้าไปเลยตีโดดแล้ว เอาขามป่ะนี่
ไม่นั่นว่าข่าวไม่นั่นน่ะ
คือยังป่ะนี่ มาลงกลางกันบ่เออว่าเป็นยังอนุโลมให้
เอากลางก็ได้ค่ะเอา
เออ ออกป่ะนั่น ออกคือบ่นับบ่
นับ
เอาตี
เพื่อที่เขาสั่งผมมีเขาก็นับเนี่ย
นับแบบตั้งแต่แล้วนี่ สี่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 เฮ้นาริตาดูเลยตาดีใจนาริตาดีใจ Yes 9-7
ชนะวะนี่
ชนะ ฉันไม่คืออีปอนดอก ย่อมแพ้แฟนเนาะอยากให้แฟนชนะ เอา ชนะ <laughs> จ้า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 บุจิบุจา Easy boy ตีนุดกะ Easy boy ตีนุดกะ ให้ที่เขานี่
ยังนี่
ไปนำหาหมาพี่น้องไปนำหาน้องหิวกับน้องเต้
น้ำหาอยู่ไสเนี่ย
ทั่วบันหินแหลกไฟเลยจังว่าเดี๋ยวมาบอกอย่าไปนำหาหมาซอยแน่นำหาซื้อก็บ่เห็นบัดใดแท้หมาไปอาบน้ำโอ้ย
หน้าตาคำเชียวคือยังมาคำเชียดจะสนอกมา
จากชั่วโมงน้ำหาจากชั่วโมง
ไปได้เว้นบุญเด้ตุ้ยน้องตุ้ย
มาอีกหนึ่งยก
โอ้ย จนว่าเห็นว่ามาบ่ได้รู้อีหยังได้นี่ว่าก็เลยว่าไปนำหาหมาซอยแนวหมาบ่อยู่หมาไปอาบน้ำมันว่าโอ้ยหน้าแตก พี่น้องเอ้ยจะแม่นข่อยปึกข่อยหนาข่อยบ่เห็นอันน้องหมามันนี่ตั้งแต่เที่ยงพุ่นพี่น้องบ่เห็นน้องเต้น้องหิวแต่เที่ยง
มื้อนี้แม่ต้อยไปไสเบิดมื้อบ่ค่อยเห็นซั่นดอก
เอาไปนำหาหมาเอาไปนำหาหิวกับเต้ยังวะโอ้ย
น้ำหากับผู้ใด
นำผู้เดียวนี่ขี่มอไซค์นำเห็นบ่แม่ขี่นั่นรอบๆๆๆซ่าๆนำหมาไปซอยหลังบ้านไปทางนี้ทางทงบ้านก็ไปโค้งโค้งโค้งไปหันเฮียนแม่เทพพร้อมโค้งไปฮอดเฮียนแม่เทพพุ่นเด้ บ้านก็ไปหาอยู่เฮียนแม่เทพ อันเห็นหมาบ่บ่เห็นว่าซั่นอยู่เฮียนแม่เทพก็ว่าบ่เห็นว่าซั่นตายแล้วบันกูอันพยาบาลด่ากูก็คักว่าซั่นคือในใจ โอ้ยโทษเด้อค่ะเดี๋ยวเว้าคำหยาบพยาบาลด่าแม่ต้อยก็คักเฮ็ดหมาเสียว่าซั่นพี่น้องเอ้ยจะแม่น
บ่ได้แท้เด้
บ่ได้แท้โอ้ยโอ้ยโอ้ยก็บ่บอกกัน <laughs> หน้าแตก
เก้าเก้าดอกสุดท้ายบันนี้กู ฮึบ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยจบสุดท้ายแล้ว
ว้าย ว้าย เฮ้ย ออกใครนี่ ใครชนะนี่
เอาไปมาสาวเสียแล้วจ้า
คุยวันทอง
สอง
ท่านผิด
ช
เกือบค่ะ
นะเลยครับผม3 รอบครับผมกิฟฟอนมิกครับผม ไปวัดเลยครับถ้าจะเล่นออกขนาดนี้ไปวัดเลย โอ้ย โอเคเข้าเบิงตุยเค้กกันเลยว่าจะรอดหรือจะปัวหรือจะปังไพชนะผู้นั้นล่ะ เลี้ยงเขากันเลย ผู้เข้าชิงในวันนี้คู่จิ้นแห่งแสงทองฟินแลนด์นะจ๊ะ เคยตีแบดบอลูก
เคยจะตีเล่นๆก็ไก่แท้
ฮะ เคยตีแบดบอ
ก็หนีอยู่
ฮะ ตอบ
ก็ตีอยู่
เอ้ยได้ตีเขาไปตุยหัวแหลหัวเลิน
อะไร
โมโห โอเคนะครับผมเราจะพร้อมแล้วนะครับผมพร้อมแล้วก็เริ่มเลยจ้า พร้อมแล้วเริ่มเลย1 2 3
ตีว่าไม่เถอะ ไปออนถึงผู้สาวในกีฬา
นานใครได้หนึ่ง ใครคะหนึ่งน้องเคสใช่ไหมฮะ
น้องเคสใช่ค่ะพี่ตุ้ยอ่อนให้นะคะเอ้ย
เอา นับบ่นี่ ตามกฎหมายเขาก็นับอยู่เด้นี่
กสิออนเลยค่ะโคนเห็นว่ากระไดเป็นสุภาพบุรุษเนาะ ว่าเหลือ2-0
2-0
เออกดขึ้นมา
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
อ่อนปรากฏ
ตัวอย่าเฮ็ดมือใหม่อ่อนแรกที่ล่ะ
เออ
อย่าหวานที่ลูก
เออ
เอ้ยเอ้ย
อุ้ยน้องเคสจะออนให้อีกกัน
1-2
แม่น1-2ค่ะ
2-2แล้วจ้า
เอ้ยยังเนี่ยสองคนอย่างนี้ยังเนี่ยมือไม่อ่อนทั้งสองคนเลย เอาบ่ค่ะบ่ค่ะ
ใครได้ ตุ้ยตอนนี้ตุ้ยได้1เคสได้3แล้วจ้า
แม่แล้ว
อ่ะ อย่าตีแห้งด้วยตีแล้วลอยมันยวบขอบนะ ตีพอดีพอดีเอ๊บ
เออ2-3ค่ะ2-3
ตุ้ย2 เคส 3
พี่ตุ้ย 2ค่ะ เออแต่มันสวยดิ
ออกมานี่
แม่ต้อยแม่ต้อย
3ค่ะ
3 เท่าจ้า
เที่ยค่ะ
ถือว่ายากเพียง
นั่น นับแล้วถือไม่แล้ว 4-3 แล้ว
โอ๊ยตายละ
ออกออกออกเส้นออก
สี่เท่า
ออกออก
ใช่ค่ะออก
สี่เท่าแล้วนะฮะ
นับอยู่บ้องเลยเนี่ย นับอยู่บอก
นับตัวเนาะ
เคยได้ปะ เร็ว มันขาวก็ขาวนะ
อ่ะหนึ่งคะแนนแล้ว
โอเค ห้าเท่า
ห้าเท่า
เอาข้ออาหาร ใส่ไป
อ้าว
มาถึงไหมมาถึงไหม ห้าเท่าอยู่
เคสเคสเคส
เฮ้ย6-5นะคะ
6-5ใครได้หก
พี่ตุ้ยได้หกค่ะ
ตุ้ยได้หกแล้วนะ ตีแบทไปยิ้มไปกูศูนย์เนาะ
ฮะ
เออ เออตุ้ยเออ เออเคสเล่นเล่นสวยอีกรอบนึงโว้ย
8-5นะคะตอนนี้โอ้ยอย่างกันเนาะเนี่ย
8-5บ่
พี่ตุ้ยได้แปดนะคะ
ตีก็ชันแล้วพนะ
มันจะไก่โคตร
เก้า
9-5
พี่ตุ้ยได้เก้าแล้วนะ
ได้เก้าค่ะ
เก้านะตุ้ยนะ
พี่น้องเนี่ยพี่น้องเนี่ยพี่น้องเนี่ย
เคสเคสเคสยา แลนแลนฟาดมันเถือกเออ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  ออก
โอ้ยออนไทย6-9
6-9น้องเคสหกแล้วนะตามต้นมาแล้วนะ ใจแข็ง
9
อีกรอบหนึ่งแลนแลน
มันแข็งแรงเลยมันไว
10 10ต่อ
พี่ตุ้ยชนะพี่ตุ้ยชนะค่ะ
ใครชนะคะ ผู้ชนะคือน้องตุ้ยนะจ๊ะ
พี่พี่กัน
ป้าตุ๊ตาหอนวะลูกตุ๊ตาร้อนไหมคะ
ร้อนค่ะ
ตุ๊ตาร้อนมากเลยค่ะ
<laughs> เอาเห็นพอแล้วอันที่ไป
ตุ๊ตาร้อนมากเลยค่ะ
เดี๋ยวจังไปลูกเดี๋ยวจังไป
ตุ๊ตาร้อนมากเลยค่ะ
<laughs>
ตอนนี้นะครับผมตุ้ยปะทะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับผม
ใครแพ้เลี้ยงอะไรคะ
ฮะ
ใครแพ้เลี้ยงอะไรคะ
ใครแพ้ทอง1 บาท
โอ้
ใครแพ้ทอง1 บาทสิ้นปีเจอกันเลย อ้าวถ้าตุ้ยอยากได้ทอง1 บาทตุ้ยก็ต้องชนะผู้ใหญ่บ้านให้ได้สิเข้าใจไหม ถ้าตุ้ยมันฉลาดมันอยากได้ทองกับผู้ใหญ่บ้านบาทหนึ่งอ่ะให้มันชนะเลยรอบนี้เอาเลยสิ ฮะ กูไม่ยอมอยู่แล้วกูไม่มีทางยอม มา
อ๋อตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านกับพี่ตุ้ยนะคะใครจะชนะนะคะตอนนี้โอ้
อ้าวโอ้ย เอ้ย
ผู้ใหญ่บ้าน 1-0
1-0 1-0กูไม่ยอมเสียทอง1 บาทหรอก
สองเท่าไหร่2-0
มาหยอดเนี่ยมาหยอดไม่ขนมหวาน
ผู้ใหญ่บ้านลงอยากอยู่เด้อ
3-0ค่ะ 4-0ค่ะ
ยอมแพ้เลย
4-0แล้วจ้า ออกจ้า
5-0โว้ย
50แล้วพี่น้อง50แล้ว
ออก
อ๋อครับ
1-5
ต่อให้
พี่มาต้องเห็น
กรรมการนับพร้อม
นับเลยจ้า6-5
6-5 6-5ใจบุญขนาดไหนอะ
เอ้ยโอ้ย8-2
8 ปะทะ 2
แต่ฉันแก้วเมื่อยบอ
โอ้ย 9แล้วล่าสุด
เก้าเลย
10
เจ้าเป็นแชมป์ได้จังไหนเนี่ย
กิบปอน มิกตุ้ย เอาพี่แบนบอลงพี่น้องนะครับผมกับสิ้นปีกับเฉลี่ยท่องจากมันตุ้ย1 บาทนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เอาถือไปไอ้พวกขี้กึกกระตึกมันเก่งแต่ท้ายคลิปบาละน้อย มาล่ำลาไปขับลูกไป มาล่ำลาไปขับไปลูก bye bye ก่อนนะคะ bye bye นะคะเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้อีหลาบอยแล้วอีหลาห่อนแห้งอีหลาบอกอีหลาจะขึ้นบ้านแล้ว แม่ต่อยกับน้ำหาหมา เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะคลิปนี้สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
ไปตกใจ